ปาร์เกอร์ผมเห็นแล้วผมว่าผมเห็นแล้วนะผมว่าผมเห็นแล้วนะ
อย่าทำปีเตอร์ปาร์เกอร์อย่าทำปีเตอร์ปาร์เกอร์
ผมว่าผมเห็นแล้วนะ
นะต่อไปเราจะเป็นอะไรเดี๋ยว
เฮ้ย
นั่นน่ะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าว ผมอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย
เรา เราจะเป็นเศษกระดาษได้ปะ
เราเล็ง เราเล็งอะไรที่มันเป็นสีทองทอง
สีทองทองเหรอ
ถ้วยรางวัลเหรอ
เฮ้ยนายอย่าพูดเลย
ให้เรารู้แล้วแหละ
อ่านายเป็นกล่องแน่นอนนายเป็นถ้วยรางวัลแน่นอน
แต่นายเล็งเล็งไปเถอะนายเป็นตำรวจ เล็งไปเถอะนายเป็นตำรวจ
เฮ้ยเราเป็นตำรวจ
อ้าว ใช่แล้ว
เออเราเป็น
อย่าเพิ่ง
โอเค
ตำรวจด้วย
มาอย่าเพิ่งหานะอย่าเพิ่งหา
เราต้องลงไป
เอาล่ะตอนนี้เราได้เป็นคนซ่อนแล้วฉันหาของเด็ดเด็ดเจ๋งๆได้หนึ่งชิ้นนะ
นะอย่าเพิ่งหานะ
เดี๋ยวเรานับเรานับนับก่อนนับก่อนยี่สิบวิใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับนะอย่าเพิ่งนับครั้งนี้ฉันขอเวลาเยอะหน่อย
โอ้
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เก้าสิบแปด ร้อยวิก็ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ฉันให้ถึงแค่สี่จุดสองศูนย์ เท่านั้น
อืม
อีกสิบวิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่เลยใช่เลย
เก้า
เราพร้อมแล้ว
แปด เจ็ด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไอ้ครั้งครั้งที่ขอครั้งที่ขอ
ขออะไร
ขอ
เรื่องเดียวเรื่องเรื่องเดียวที่อยากขอ
ทำไมอ่ะ
คือนายนายนะ
ให้
เพราะอะไร
ถ้าถ้าทางตัวใหญ่ใช่ไหม
เออ
งั้นให้อีกสิบวิ
งั้นสี่นาทีเราจะเข้าไป
โอ้ ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่สี่นาทีเราเข้าไป
เป็นเรื่องเดียวที่ฉันอยากขอฉันบอกเลย
เราหมดเวลาให้นายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นฉันอยากโอ้
เจ็ด
ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หก ห้า
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
สี่สามสองหนึ่ง go ไปตำรวจบุกบุก
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่จะตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้
อยากรู้จังว่าเป็นอะไร
เออนายเป็นอะไรวะอยากรู้เลย
ไม่ ไม่มีทาง
อะไรไอเนี่ยเหรอ
เป็นเรื่องเดียวที่ขอให้ฉันเข้าใจ
โอ้มันเละเทะมากครับจ่า
เออ
ตอนนี้ฉันได้กลมกลืนจะกลมกลืนหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ ไม่เนียนเลย
เอ๊ะทำไมทำไมแถวเรามันวุ้งวุ้งนะ
อุ้
นั่นแน่คิดไปเองหรือเปล่
เฮ้ย
ย
าคิดไปเอ่
นั่นแน
ง เอาล่ะตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ของเหล่าตำรวจบ้างนะคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง
อืม
อุ้ยทำไมคุณคุณกลางโลกขนาดนั้นน่าใจเย็นดิ
ดูเหมือนว่า เขาทำการกระจายเรดาร์เพื่อหาเรา
เฮ้ย
อื
เฮ้ย
ม
ผมคิดว่าเอะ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 
สวัสดี ว้าย
แอะ
เฮ้ยเจอเจอ
อะไรอ่ะ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
โอ้โหพี่กีดหนูอุตส่าห์ที่ซ่อนนางนาน
โอ้ ก็คุณแฝงเป็นต้นไม้กระถางสองตึกอันติดกันมัน
ตรงนี้ตรงตรงนี้เจอตรงนี้เจอ
โอ้
ไข่แย่
ตรงนี้เจอตรงนี้เจอ
อะ
ไหนครับไหนครับไหนครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับหันหลังมาหันหลังมาเนี่ยตรง
ได้ได้ได้ตรงไหนครับตรงไหนครับตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เจอครับสแกนเจอเอ้ย
แถวนี้นะแถวนี้นะ
เนี่ยบุ้งบุ้งบุ้งอ่ะ
โอเค
อืม
แต่ว่าแถวนี้เนี่ยมีสิทธิ์เป็นน่าจะเป็นห้องน้ำสูงมากลองเข้าไปเช็คในห้องน้ำดูหน่อย
เฮ้ยมันวึ้งวึ้งอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูในห้องน้ำดูในห้องน้ำ
เดี๋ยวฉันจะลองเช็คแถวๆนี้เฮ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ยใช่นี้ป่ะ
เราจะเช็คนะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง
อย่าเข้ามา
แล้วเจอแล้วเจอแล้วถังขยะถังขยะมันเป็นถังขยะมันแปลงร่างเป็นโซฟาแล้วตอนนี้
<laughs>
เฮ้ยมันโซฟาใหญ่มาก
ไหนไหนไหนวะ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
โซฟาใหญ่มากเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เหลือเหลือคนเหรอ
สุดยอด
ไม่เอาอย่าทำแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เย้
เฮ้ยยังมีวึ้งวึ้งยังมีวึ้งวึ้งอยู่เลย
พี่แป้ง
เอ๊ะตรงไหนตรงไหนตรงไหนแถวไหนแถว
แถวเนี้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไหนครับ
แถวนี้แถวนี้
ฉันว่ามันไม่ใช่ไม่ไกลหรอกแถวนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดีกว่า
เอามันไปไปไหนวะ
มันมันมี มันต้องมีสิ่งของที่กระจัดกระจายสิ่งของกระจัดกระจาย เฮ้ย
หรือว่าอยู่ในนั้น
เหมือน jubjangch จะจะหลบหนีไปแล้วนะทุกคน
เฮ้ยตรงตรงนี้เจอตรงนี้เจอ
ไหนอะพี่แจง
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
แกนายหลบหนีเหรอนายหลบหนีเหรอ
เป็นอะไรวะน่ะ
อะไรอะไรหวาดเสียวอะไรขนาดนั้นนะ
ตรงนี้เจอตรงนี้เจอเนี่ย
เฮ้ยเจอเหรอไหนตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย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 
โยนเข้าไปโยนเข้าไป
อยู่ไหนอะพี่แจง
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังฉันว่าด้านหลังแน่นอน ด้านหลังไอ้พวกถังขยงถังขยะพวกเนี้ย
เฮ้ย
หรือว่าเอ๊ะ
เฮ้ยโดนัทเหรอ
ไม่ใช่
เอา
โอ้โห
Hello, motherfucker.
แล้วมาแอบหลังประตู
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เ
ย
โอ
ออ้
มาแอบหลัง
ย
แน่
ประตูมาแอบหลังประต
โอ้โห
เกือูบไม่รอดแล้วเชีย
ขี้โกงนักนะ
โอ้
ว
ย
ระเบิดอัดหน้าเป็นเลย
ว่าผมมาเป็น
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกัน
เอาล่ะ
ผมเป็นตำรวจ
ครั้งนี้
เข้าใจ
เฮ้ยตำรวจอย่าพึ่ง
ฉันเป็นตำรวจ
ตำรวจครับผมยังเข้าไปข้างในไม่ได้เลยครับคุณตำรวจ
เฮ้ยจะบอ
<laughs>
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
กว่า ในสถานีตำรวจของเราเนี่ยมีชั้นสองด้วยนะเพื่อนดูดิ
เออแต่
เฮ้ย
เฮ้
ว่าไว้เล่นครั้งหน้าละกัน
ย ครั้งหน้าเล่นชั้นสองมาดีกว่า เอาล่ะทุกคนพร้อมกันหรือยัง
คุณคุณตำรวจอย่าพึ่งครับคุณตำรวจคุณตำรวจครับผมยังไม่ซ่อนเลยครับ
เอาเอาเลยถัง ฉันจะแก้ทำเป็นไม่เห็นแล้วกันได้ถุงขยะเมื่อกี้
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจขอบคุณมากจริงๆ
เฮ้ย ถุงขยะสีดำ
พี่เมื่อกี้นายเห็นอะไรหรือเปล่าฮะอีวา
เรา เราเห็นอะไรดำๆกิ้งไปกิ้งมา
เออฉันก็เห็นเหมือนกันฉันว่ามันไม่เนียนมากเลยเราตามหาถุงขยะกันดีกว่า
อืม เออถุงขยะใบนั้นต้อง
เอาล่ะพร้อม
เสร็จเรา
สาม
เฮ้ย
สองหนึ่งไป
ไปเลย
เริ่มการหาอย่างเต็มรูปแบบ
เฮ้ย ผมว่ามันไม่เนียนมากเลยครับตอนที่ผมอยู่ตอนนี้แย่แล้วสิ
ฉันจะลองหาดูแต่จากนั้น
ผมว่า ผมไม่รู้จะแปลงอะไรแล้ว
เอ้ยตรงที่ผมอยู่มัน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 วึงวึงด้วย
ฮะตรงนั้นน่ะเหรอได้สิ
ใช่
เราต้องดูพวกแบบว่าเก้าอี้เนี่ยมันจะมีแค่สี่สีเท่านั้นนะถ้ามันงอกไปอีกหนึ่งก็คือไม่ใช่แล้วนะ เอ๊ะหัวม้าหรือเปล่าหนังสือการ์ตูนหรือว่าจะเป็น
อืม
อืม
เอ๊ะในห้องกาแฟ เฮ้ยในห้องกาแฟ
โอ้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
ในห้องกาแฟเลย
โอ้
แล้วว
โห
ู้
โอ้โห
โอ้โห
ฉันเชื่อว่าในห้องกาแฟนี่เอ้ยเฮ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 ้ยในห้องกาแฟมีมีคนมีคนปล่อยควันโอ้โหลมตดลมตดแรงลมตดแรง
ควันขโมงโฉงฉิง ไหนเข้าไปไหนเข้าไปไหนเข้าไปเรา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 
ไหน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 
เนี่ยเนี่ยทุกคนทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามาฉันจะดันมันอยู่ในบอดี้บ็อก
รออยู่นอก
นี่แน่ใครใครอยู่ตรงนี้ใครอยู่ในนี้ไอ้เก้าอี้ไอ้เก้าอี้
เก้าอี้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 
เออ
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีดันประตูไว้อะ
สุดยอ ด ต่อไป มีใครอยู่ในนี้บ้างไหม
ไหนดูดิ
ใครเป็นคนสุดท้าย
แถวนี้มีไหมครับ แถวนี้มีไหมครับ บึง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 แถวนี้ไม่มี
โอ้
เออ
ใคร สัญญาณตรวจจับชีพจรหาไม่เจอ แต่ประตูมันเปิดอยู่นะเนี่ย
ดูแถวห้องน้ำสิ
ฉันว่าประตูมันเปิดอยู่อาจมีสิทธิ์อยู่ในห้องนี้ก็ได้นะ ห้องเก็บเอกสารเนี่ย
ไม่มีไม่มี มันไม่วึ้งอะนาย
อืม
โอเค
อืม
เราต้องหาที่มันวึ้งวึ้ง
งั้น เราไปลองหาห้องด้านหน้าไหม ห้อง green screen น่ะ
เอ
อืม
อ
ฉันว่าห้อง green screen ดูแปลกๆแน่ๆ
ห้องสัตว์จีนนะห้องสัตว์จีน
เหมือนประตูมันถูกเปิดออกโดยที่ไม่มีคนอยู่ในนั้น อืม
อืมตรงนี้ก็ไม่มีนะ
นายหาใครอยู่เหรอ
เฮ้ย นายซ่อนตรงไหน พี่ไม้นี่น่าจะเป็นคนซ่อนคนสุดท้ายตลอดเลยนะ คือนายซ่อนเนียนมากเหรอ
ไม่เนียนเลย
หรือว่าอยู่ห้องนั้น
ไม่มีความเนียนเลย
เอ๊หรือว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
โอ้ยเรา
เขาอาจจะซ่อนอยู่ในห้องแรก
เรากำลังคุยกับประชาสัมพันธ์อยู่
ห้องแรกเริ่มเดิมที
เฮ้ย
เฮ้ยเขาคุยกับประชาสัมพันธ์น่ะ
เฮ้ยไม่มีอ่ะ
ไหนวะ
ไม่มีอ่ะคือเขา
ในนี้หรือเปล่า
ซ่อนคนละชั้นไหมเนี่ย
ชั้นเดียวกันผมยังเห็นคุณเดินอยู่เลย
เฮ้ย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 
อย่าเดินเยอะ
อะไรอะไรอะไร
คุณปะเนี่ย
ฟางเจอเหรอ
โหผมเห็นมันขยับครับผมเลยยิงไว้ก่อน
เฮ้ยไม่น่าใช่
เฮ้ยไม่ไม่โดน
ฉันว่าในห้องน้ำเนี่ย มีใครเข้ามาตรวจสอบยัง
อย่าเดินเยอะ อย่า
พี่ไม้
แต่เขา
เดินเยอะ
มันชอบของเหม็นอยู่
แต่เขาพูดว่าประชาสัมพันธ์นะครับ
ไหนวะ
เฮ้ยหยุดนะพวกนายต้องออกมาเดี๋ยวนี้
อืม
ถ้าพวกนายไม่ออกมาแล้วก็
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฉันจะทำการจับกุมด้วยระเบิด
เฮ้ยเอางั้นเหรอเจ๊
ใช่ ต้องจับกุมมันด้วยระเบิด
อืม
ไม้แขวนเสื้อไม่ใช่นะครับ
พี่ไม้พี่พี่ส่งเสียงหน่อยพี่
อู้เสียว
พี่ไม้หวาดเสียวอะไรขนาดนั้นน่ะ
เสียว มันเดินผ่านไปผ่านมา
เฮ้ยแสดงว่า
เฮ้ยเจฮูยูเจห้า
อยู่ข้างหน้าชัวร์อยู่ข้างหน้า
อู้เอ้ย
ฮู
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
มันเดินผ่านไปผ่านมาแล้วไม่กดสแกนแล้วไม่เจอเลยนะ
เฮ้ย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 ได้ยินเสียง
เฮ้ยตรงนี้แถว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 นี้
มาคนละพองคนละพองเออ
เออ
ไอ้หอย
มองไม่มองไม่เห็นเลย
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้คือฉันแบบโอ้กะวิ่งไปอีกทางหนึ่งแล้วดีนะเนี่ยจุ๊บแจงยิงทัน
โอ้โห อืม
อืม
สุดยอดผมสุดยอด
คือล้อมกรอบไม่รู้จะไปทางไหนเลยงงหมดแล้ว
ผมเล็งอยู่ผมเล็ง
รอบนี้เราจะเล่นชั้นสองด้วยเหรอเพื่อน
เอ้ยเอาดิ
เอาชั้นสองชั้นเดียวปะ
เออได้
ไป
ชั้น
เลย
เลยพวกนายขึ้น
ชั้นสองมันก็แคบอยู่นะ
มาครับ
มาสอบมันเล็กนิดเดียวเองนะ
ชั้นนี้ครั้งนี้เราจะเล่นซ่อนแอบบนชั้นสองบ้างเพราะว่า
มันเล็กจิ๋ว มันเล็กจิ๋วเลยนะ
เฮ้ย
ชั้นแรกนี่เราเล่นกันไปเยอะแล้วมาดูซิว่ามีของอะไรให้เราแอบบ้างโอ้โหฉันบอกเลยนะว่า
จะให้เข้ายัง
มันน้อยมากยังยังหาของแอบไม่ได้เลยของน้อยมาก
ฉันรออยู่นะ
เข้าไปยัง
รึบโอเค อันนี้พอได้อยู่อันนี้พอได้อยู่
เฮ้ย แสดงว่าต้องเป็นชิ้นเล็กมากแน่ๆเลย
อ้าว โอเคแสดงว่าเข้าได้ไ
ยังยังไม่
เอ
ป
ได้ยังไม่ได้ยังไม่
ไ
อ
ได้
ป
โอ้ my god
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เอาก็แป้งบอกแป้งบอกโอเค
เดี๋ยวฉันกำลังหาที่ที่หมอเหม็งหมอเหม็งกงเก๋งก่อน
ให้อีกยี่สิบวินะ
โอเคโอเคขอยี่สิบวิพอ
เก้าสิบแปดสิบเจ็ด
เอ้ยเร็วไปเร็วไปนั่นน่ะ
เฮ้ย
สิบห้า
นี่อย่าเรียกว่านี่หยิบวิ
สี่ สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
นี่แถวนี้ ไอ้แถวนี้โอเคหวัดดีเพื่อนหวัดดี
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
นายพร้อมยัง
ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะโอเคไหมแต่ฉันก็โอเคแหละมั้ง
ถ้านายไม่พร้อมเราพร้อมแล้ว
สี่ สามสองหนึ่งไปเลย
เราไปแล้ว อืมสแกนตรงกลางเลย
มาได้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 ตอนนี้แหละฉันบอกเลยว่า
เจอเลยเห็นไหม
สวัสดีคร
ค่อนัข้างไม่เนียนแต่ก็
บ ฮัลโหล
ไม่แคร์
ได้ข่าวว่าคุณอยู่บนนี้เหรอ
เฮ้ยบ้าน่ะไม่ได้อยู่ซะหน่อยใครอยู่ในตรงนี้ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ
เฮ้ย
้
มาดูสถานการณ์ครับคุณตำรวจกำลังล่อซื้ออยู่โดยการอยู่ในห้องห้องหนึ่ง
เฮ้ย
อืม
อืมแต่บอกเลยนะว่า
ผมว่านะ ผมจะทำแบบนี้แหละครับ
มันเจอเนี่ย
โอ้โห
มันเจอเนี่ย
โอ้โห
กลุ่มนี้น่าจะพอได้อยู่โอ้ยแต่มองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยมันหายตัวมันหายตัว มันหายตัว มันหายตัว
อืม อยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยหนีไปแล้วหนีไปเลย เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้คนที่อยู่ในห้องเดียวกับฉันได้ยังอยู่หรือเปล่าโอ้โห
เฮ้ย มันออกไปข้างนอกปะเนี่ย
วึงวึงวึง
บ้าเราไม่ออกไปนอกหรอก
ไอ้ตำรวจสแกนตัวใหญ่เลยอะ เอ้ยอ้ออย่าอย่านะอย่านะ
จ้า
อยู่ไหนกัน
เมื่อกี้มีคนหายตัวหนีผมไป
ยา
เนี่ย
ไปกันนะ
แน่
อยู่
ฉันเชื่อ
แน่
ไหน
ว่ามุมตรงนี้คือจุดอับที่ดีที่สุด
ผมปิดประตูด้วยนะครับ
เฮ้ย เจอว่ะ
ไล่หนีแล้วไม่ได้
เฮ้ยพี่ไม้เจอใครอะ
มันอยู่ ตะแกรงตรงนี้แล้วเจออะ
เฮ้ย
บ้านะ
ไกลๆเปล่าบ้าไม่มีใครอยู่หรอกพี่ พี่หูฝาดไปเองแหละ
เออหูฝาดใครจะไปอยู่แถวๆนี้
บ้าบอ
เฮ้ย มันมีห้องตรงนี้ด้วยนี่นะ
ไม่มีหรอกนะ เออมันมีห้องลงห้องลับนะลองไปเช็คดูแถวๆนั้นก่อนไหม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ผมได้ยินอยู่ในห้องนี้แน่
<laughs>
โอ
เฮ้ย เฮ้ย
้
ๆ ฮะ ทุกคนอยู่ในห้องนี้แน่ๆ
เฮ้ย jubjangch ระวังตัวระวังตัวไว้
ไอคีย์บอร์ด
โอ้
คีย์บอร์ด
โยนระเบิดใส่
ไอคีย์บอร์ด
เรียบร้อยครับ
<laughs>
ไอคีย์บอร์ด
ผม เอาล่ะตอนนี้เรายังคง
ผมโยนระเบิด
นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ฉันบอกง่ายๆนะว่าฉันมีเลือดอยู่สิบหกแน่
ฉันบอก
เฮ้ย
แสดงว่า
เลยว่าฉัน
ฉันไม่ใช่ของชิ้นเล็กมาก
ฉันเลือดน้อย
เฮ้ย
<laughs> jubjangch บอกเลยว่ายิงทีเดียวตาย
<laughs>
อืม
โอ้
โอ้โห
ไหน
เขารัวกระสุนหนักมากเลยอะพี่แป้ง
ไปหาไปหาห้องไหนกันอะฮะไปหาห้องไหนกันเนี่ย
อยู่ไหนกัน
เฮ้ย ห้อง ห้องนี้มีห้อง ห้องครัว แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
งั้นเราต้องทำแบบนั้นสินะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเราเจอในห้องนี้
พี่แป้งพี่แป้งไปล้างจานกันดีกว่า
เออเราไปล้างจานกันดีไหมเนี่ยฉันรู้สึกอยู่ในห้องนี้มันแบบว่า
เฮ้ย
มัน easy อ่ะมันไม่มีใครหาฉันเจออ่ะ
เฮ้ย
อ้ายา
โอ้ย
อืม
อืม
จอเราออกไปกินข้าวกันไหม
พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้งกินข้าวกันไหมเออไปกินพุดดิ้งกันเปล่า
ไปปะล่ะแต่ไปตอนนี้พี่ว่าพี่น่าจะตายนะแต่ของใหญ่นะ
<laughs>
โอ้ยตอนนี้คือแบบพลุดอกไม้ไฟคือมาเพียบอ่ะบุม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 
เฮ้ย
เขาเขายิ่งอ่านล้างจานกันยับยับเลยอ่ะ
เออ
<laughs> อยู่ไหนกันวะ
คือคุณหิวเหรอหรือไงเอ๊ะตอนนี้คุณตำรวจยื่นปืนมาแถวแถวโอ๊ยโอ๊ยอย่านะอย่านะคุณตำรวจไม่นะไม่นะ
เอ้ยทำไมมัน
อยู่ไหนกัน
อืม
ไอสิ่งของชิ้นนี้มันยี่ยวนจริงๆเลยนะครับ
เฮ้ย
คุณหันมองใต้ซิงค์ซะบ้างนะคุณหันมองใต้ซิงค์ข้างตู้เย็นซะบ้างนะ
เฮ้ยอย่า
ทำไมอ่ะ
อย่านะ
ทำไมอ่ะ ใต้ซิงค์ข้างตู้เย็นเหรอ
<laughs>
อันนี้เหรอ
ผมให้เวลาคุณอีกแค่สามสิบวิสิบวิสุดท้ายผมจะออกไปแล้วกันนะ
โอ้โห ผมไม่รู้เลยครับเนี่ยว่าคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
หายากจัง
พวกคุณตั้งใจหาหน่อยดิ
โอ้ยผมพยายามสุดสุดชีวิตแล้วเนี่ย
เออ <laughs>
อืม
อยู่ไหนวะเนี่ย
อืมเขาอยู่ห้องที่มองเห็นเราผ่านกระจก
เฮ้ย
ใครเขาอยู่พี่ลี
เราไม่ได้มองเห็นนายผ่านกระจกเลยเมื่อกี้เราเห็นเต็มๆเลย
เออ
จมูกนี่แทบหนวดนายอะแหย่เข้ารูจมูกเราแล้วเอาล่ะจุ๊บแจงไปพวกเราว้าววันนี้
เฮ้ย
วันนี้
บอกแล้วเขาบอกเขาเห็นพวกเราผ่านกระจก
ฉันกลายเป็น เฮฮา
อ้าว
บอกแล้วเขาเห็นพวกเราผ่านกระจก
แต่ไม่ดี
ตรงไหนวะ
ทำทำไมพวกนาย
บอกแล้วว่าอยู่ข้างตู้เย็นข้างตู้เย็น
เขาอยู่หลังคอมพิวเตอ
พวกนายยิงในห้องตั้งนานทำไมไม่เจอกันวะ
ร์
โอ้โห
เออ
อ้าวผมเป็นตำรวจนะทุกคน
โอ้
โอเคครั้งนี้เราได้เป็นตำรวจวัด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 
เราก็เป็นตำรวจเฮ้ยเอ้าเขา
อย่าเพิ่งเข้าใจเย็นอย่าเพิ่งเข้า
เราไปเห็นคนคนเสื้อแดงเดินอยู่
เออคุณตำรวจใจเย็นๆ
อย่าเพิ่งมองเข้ามา
เออ
ผมมามานี่มามองต้นไม้ก่อนทุกคนเพื่อความ
เราก็ไม่ได้มองเขามาแต่นายแต่นายเดินโจงแจ้งไม่ยอมแปลงร่าง
เสมอภาค
ก็เราเรายังไม่ได้รู้เลยเราจะแปลงเป็นอะไร
ผมรอแล้ว
เอาละนะให้เวลาอีกสิบวินาที
ได้
ตอนนี้พวกเราได้เป็นตำรวจและฉันรู้สึกว่าฉันได้กลิ่นกลิ่นของสิ่งของที่ต้องสงสัยพร้อมสามสองหนึ่งลุยเล
เอออย่ายิงเรา ไปเล
ย
ย ไหนนะ
เอ๊ะของที่น่าสงสัย
ไหนนะ ไหนนะ
เฮ้ ยเขามาแล้วว่า
เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้วฉันบอกเลยว่าฉันต้องสแกนห้องนี้ก่อนห้องนี้เป็นห้องที่แบบว่าคนมักจะซ่อนกันเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
โอ้ยเกือบโดนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเกือบโดนอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ที่นี่ไม่มีอะไรอะไร
ห้องออฟฟิศห้องออฟฟิศมีห้องออฟฟิศมีครับ
ใช่เหรอเดี๋ยวดักให้
ออฟฟิศเหรอ
เฮ้ย
ผมดักผมดักผมดัก
ฉันฉันว่ามันแปลกๆนะอันนี้เหมือน prop
ไอ้ยผมเจอแล้ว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 
เหมือนมันเป็น prop จากชั้นสองหรือเปล่า ไอ้พวกนี้มันชอบแอบอยู่แถวๆที่ซุกซ่อนนี่ปา
ไอ้เต้าน้องไอ้เต้าน้อง
มีด้วยเหรอ
ระเบิดเข้าไป
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นเป็นสีแดงแดง
ไม่มีหรือว่าจะอยู่ตามชั้นไม่มี เฮ้ยต้นไม้หรือเปล่า
เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแดงแดงนะทุกคน
อืม
แดงเลยวะ
เห็นแดงๆเหรอแถวไหนแถวไหน
แถวนี้แหละ แดงแดงมันวิ่งมา เฮ้ยทุกคน
ได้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 เฮ้ยเฮ้ย
ผมติด ผมติด
<laughs>
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
ติดเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในห้องนี้ในห้องนี้ในห้องเก็บของก็มีในห้องเก็บของ
พี่กิตยิงผมทีพี่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วห้องเก็บของห้องเก็บของห้องเก็บของทุกคนห้องเก็บของ
เออ
ปิดประตู
ฉันบังทางฉันบังทางอยู่
โอ้ควัน ควันขโมง
ฉันไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันมีมันมีตัวหนึ่งออกไปแล้วมันมีตัวหนึ่งออกไปแล้วพวกนายเห็นกันไหม
ไม่เห็นน่ะ
ออกไปที่ไหนเราพอเราปิดประตูจะออกได้ไงอยู่ในนั้นแหละ
เอาเหรอแหม
ผมเฝ้าอยู่ผมเฝ้าอยู่ผมดักอยู่
อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน jubjangch เจอแล้วมันเป็นกองมันเป็นกองที่ฉันดักฉันดักทางมันอยู่ <laughs> จุ๊บแจง
ช่วยด้วยแมวจะ
อืม
แย่
ฆ่า
ร้องขอชีวิต
แย่งเอา
แกง
ซะ
โอ้โห
ร้องขอชีวิตซะ
ไปแล้วไปแล้ว
มาเลย มาเลย
เฮ้ยมันไปไหนแล้วเนี่ย ร้องขอชีวิ
โถ่ ย
รอ
มันหลอกฉันมันใช้วิธีการตบตา
โอ้โห
ตบตาอะไรพวกเราเฝ้าอยู่หน้าห้องไม่มีใครออกมาเลย
ไอ้พวกบ้า เฮ้ย เฮ้ยเพราะเพราะมันทำฉันเพราะมันทำฉันเดินไม่ได้
ติดอ่ะออกไม่ได
อุ้ย้
ออกไม่ได้พี่กีด
ช่วยด้วยเพราะมันทำฉันเดินไม่ได้
ไปแล้วปล่อยควันไปแล้ว
อุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยพ็อปนี้มันเดินไม่ได้ ทำไง
กีดช่วยด้วย
เราเราติด เอาพวกคุณไปทำอะไรตรงนั้นนะ
เฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยช่วยด้วยเดินไม่ได้
แล้วทำไงอ่ะ
กรรม
เกีดเดินไม่ได้
อ๋อเดินเดินเดินอ้อมได้เดินเดินซูซี เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตรงนั้นเป็นไง
ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มี
ห้อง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 
ตรงฉันตรงฉันมี
โอเคโอเคไปพวกเรากรูกันเข้าไปไปบังทางไปบังทางอย่าให้มันออกไปให้ได้
ได้ครับได้ครับ
จุ๊บแจงจุ๊บแจงบอกว่าอยู่แถวนี้อย่างนั้นเหรอ
เอ้า
เจอแล้
มาแล้ว
ว
โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ง่ายดายง่ายดาย
อุตส่าห์นิ่งแล้วนะ
เหลือแค่คนสุดท้ายเท่านั้นเขามีคีย์คีย์ลับเขาบอกว่าเขาติดอยู่
ชาโมคุง
ไม่ได้ติดผมไม่ได้ติดผมหนีไปแล้ว
อ๋อ
ชาโมคุงหนีไปแล้ว
ตอนควันขโมงเนี่ยคุณรู้จักว่าเห็นลงเหล้าเตากลั่นควันขโมง
ไม่ไม่รู้จัก
เฮ้ย
ไม่รู้จัก <laughs> อะไรมัน
ตอนเรียน
มันคืออะไร
ไม่เคยท่องอาขยานกันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะอาขยะบทนี้ไม่เคยท่องเราท่องบทอื่น
สุน
ใน
สุนทร
เออ
ห้องน้ำไปห้องน้ำไม่มีใครซ่อนนะครับผมในห้องน้ำปลอดภัย
ภู่อ่ะ
อาขยานไม่เคยท่องไก่จิกเด็กตาย
ในห้องอื่นๆฉันว่านะในห้อง green screen เนี่ยอาจมี ขอ
มี
อืม
ใช่
จริงเหรอ
อนุญาต
เหรอหนูหาแล้วนะ
ขออนุญาตสแกน
มันไม่มีอันเนี้ย
ไม่มีเลยอ่ะพี่โม่ใบ้หน่อยดิ
อืม สี่ขา
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
อ๋อเหรอ
โต๊ะเหรอ
เต่าเต่าเต่า
เก้าอี้หรือเปล่า
เป็นเต่า
เก้าอี้หรือเปล่าสรุปพี่พี่โม่เป็นหัวม้าหนูจะโกรธมาก
ตายหรือเปล่า
ไม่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 
สี่ขา
ใช
สี่ขาร้อง
่
เก้าอี้เก้าอี้
ว่าฮิฮิ
ไหนว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่โม่
เอ้า
อ้าว
เอง
เอาสีขาวไหนน่ะ
เก้าอี้ครับ
อ่า
โอ้โห เป็นเก้าอี้เป็นของกากไปปะเนี่ย
อ้าว มีมีคนมาปาระเบิดในห้องผมไปแล้วรอบนึงอ่ะ
นะฮะ ปลาอะไรผมไม่ได้ปลานะผมยิงล้วน
อ้าวทำไมผมเป็นตำรวจแล้วผมเกิด
อุ้ย
ฉันเป็น
ข้างใน
มาครับ
ตำรวจ
นับก่อนนะนับก่อนนะ
ผม
นับอยู่
ตานี้คือตาสุดท้ายเราคนซ่อนเราต้องซ่อนให้มิดชิดนะถ้าเราไม่มิดชิดพวกเขาจะเห็นพวกเขาจะรู้เข้าใจบ้า
สี่ครึ่งนะสี่ครึ่งนะ
โอเค
โอเค
เฮ้ย
ตึง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ตึง ตึง เฮ้ยเราต้องหาที่ที่แบบว่ามันมันโอเคหน่อยอะ
ทฤษฎีเยอะอ่ะแป้ง
เออ
คนแรกคนแรกตลอด
ผมได้แล้วผมได้แล้วที่ดีๆของ
ใจเย็นดิ
ทฤษฎีเยอะอะไป
ผมเนี่ย
ผมก็ได้ที่ดีๆเหมือนกันแต่ว่า
หาแล้ว
ไปเลยไปเลย
มันอาจจะไม่ได้ดีมาก
หมดเวลา
แต่มันก็ดีปานกลางดีแบบ
หาเลย
ดีนะ
คุณทำไมคุณกอดเป็นสไปเดอร์แมนอย่างนั้นนะครับ
<laughs> พี่กิตเห็นหนูเหรอ
เห็นเต็ม
เออ
พี่เห็นผมดีมาก
เต็มเดี๋ยวว่าผมมาผมมาอยู่ก่อนคุณแล้วคุณมากอดสไปเดอร์แมน
<laughs>
แถวนี้
ใจเย็นวัยรุ่นนายบอกเขาแบบนี้เดี๋ยวเขาก็รู้หมดละสิ
นายมีชื่อว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์
แน่นอนเฮ้ยตอนนี้เราตำรวจเดินเข้ามาแล้วครับผมแต่ว่าฉันคิดว่าเขาน่าจะมองไม่เห็นพวกเรานะ
เฮ้ยเจอเจอเจอ ตรงนี้เจอ
พวกเราแอบซ่อนอย่างมิดชิดอะนะ
อื ม
เห็นผมไหม
อยู่ตรงไหนนะ
เห็นผมไหม
เอ้ย
อุ้ยมีเสียว
อุ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวเล็กน้อยโหดีแล้วเนี่ยเขาไม่เดินเข้าห้องนั้นน่ะถ้าเขาเข้าห้องนั้นเขาจะเจอเราเต็มๆเลยนะน่
อุ้ย
อุ้ย
า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตรงนี้มีแถวนี้มีแถวนี้มี
แอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเป็นหนึ่ง
อย่านะ
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
เฮ้ย
พี่กิต
เฮ้ยมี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 
อะไร
พี่กิต
เขาเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
อันล็อกแล้วนะ
พี่กิตตายไปแล้วใช่ไหม
อย่าล็อกหนู
อย่าทิ้งหนู อย่าทิ้งหนูอยู่คนเดียว
อย่าล็อกอย่าล็อก
เฮ้ย
อื
ไอ้ดูดูดูหลุดจากปีเตอร์ปาร์เกอร์
ม
ไหนว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์
พี่กิตคุณห้าม spoil นะ ขอใครที่ผมขอ
จัดการตะกิด
ขอขอทุกครั้งเลยพี่แถวนี้มันมีแถวนี้ในห้องเนี้ยแถวในห้องเนี้ยมี
คุณต้องทรยศ
ใช่ใช่ใช่ในห้องนั้นแหละในห้องนั้นน่ะในห้องที่อยู่ข้างในน่ะจุ๊บแจงเข้าไปดูหรือยังเข้าไปเช็คหรือยัง
เฮ้ย
ผมจะทำให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์หลุดออกมา
โอเคได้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 
ได้เลย
เตอร์เนี่ยนะ
ปีเตอร์ปาร์เกอร์ผมเห็นแล้วผมว่าผมเห็นแล้วนะผมว่าผมเห็นแล้วนะ
อย่าทำปีเตอร์ปาร์เกอร์ อย่าทำปีเตอร์ปาร์เกอร์
ผมว่าผมเห็นแล้วนะ ปีเตอร์ปาร์เกอร์
คุณทำปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่ได้ผมกำลังเกาะตัวอยู่
แหมคุณเป็นจานผลไม้เกาะกำแพงกันนะ
เหลือ
อะไรอยู่เนี่ย
อ่า
ทีวีพี
โอ้แย่มากตอนนี้เหลือพร็อพเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับผม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
นั่นก็คือ soomnyvivii คุณอยู่ตรงไหนคุณต้องบอกกลิ่นของคุณว่ากลิ่นของคุณมีกลิ่นยังไง
อ๋ออะไรเนอะไม่ได้กินเลย
ใครเป็นไรวะเนี่ย
ไม่มีกลิ่นเหรอ
กลิ่นของคนชั่ว นี่คือกลิ่นของคนชั่วชัดๆไม่ได้อยู่ในห้องนี้อาจอยู่ในห้องนี้ก็เป็น
อืม
เฮ้ย
ได้เอ้ย
แตก
เขาใบ้อยู่
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเก็บของครับไม่ใช่ห้องเก็บของ น่าจะเป็นที่ที่แบบว่าที่ที่อันตรายแต่ว่าอันตรายนิดๆอ่ะ
อันตรายนิด
ยังไงอ่ะ
ฉันลองเช็คดู ฉันลองเช็คดู ไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่ถังขยะไม่ใช่ ซิงค์ล้างจาน อาจเป็นโถโถฉี่ชายฮะ
อ่าโอเคทุกคน ทุกคนเข้ามาในห้องน้ำครับผม
ๆอ่ะไหน
ไหนขอด้วยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
อ่าผมนี่คืองี้คืองี้
ไหน
หลังหลังก็หลังกระถางต้นไม้อันนี้มันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ทุกคนเห็นป่ะ
เฮ้ย
ไหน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 
ไหนคืออะไรอ่ะ
มีจริงสิ่งแปลกปลอม
มันเป็น ไอ้ที่วางลูกบิลเลียด
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวเรานับสามสองหนึ่งแล้วเราโยนระเบิดพร้อมกันโอ
อ๋อ
โอเคห
เคป่ะ
<laughs>
ได้สิ
นึ่งสองสาม
นี่แหละ
โอ้
เฮ้ยไม่ตายด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เขาไม่ตาย
เป็นไปได้ไง
เขาไม่ตายเขาหายตัวเขาหายตัว
นี่แน่
โอ้ย
ตูเลย
มีเขามีต้นไม้บังอยู่
มันติด มันติด <chuckles>
และแล้วนะคะการซ่อนแอบในออฟฟิศสถานีตำรวจก็เสร็จสิ้นไปด้วยดี โอ้โห
นี
เป็น่ยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่าสำหรับเกมซ่อนแอบนะคะ ถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยเราอยากจะให้เราเล่นใน map อื่นๆอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แป้งและเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
จ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบาย
ย
บาย
บ๊ายบาย
บายบายทุกคน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย